อัสสลามุอะลัยกุม ยินดีต้อนรับสู่รายการอิสลามยามเช้า อี พี ยี่สิบเก้า ครับ พี่น้องรู้สึกไหมครับว่า เช้าวันไหนที่ห้องนอนเราสะอาด เตียงจัดเรียบร้อย และเราได้อาบน้ำจนสดชื่น วันนั้นเราจะรู้สึกมีพลังกว่าปกติมาก ทำไมอิสลามถึงเน้นเรื่องความสะอาดจนเป็นเงื่อนไขของการละหมาด วันนี้เราจะมาเจาะลึกศาสตร์แห่งตอฮาเราะห์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้เปี่ยมด้วยศรัทธาครับ ความหมายที่ลึกซึ้ง ตอฮาเราะห์ไม่ได้แปลว่าแค่ clean แต่หมายถึง purification คือการทำให้บริสุทธิ์ครับ น้ำละหมาดกับการบำบัด อธิบายว่าทุกหยดน้ำที่ไหลผ่าน คือการชะล้างบาปเล็กๆออกไป จิตวิทยาของการใช้น้ำเย็นในตอนเช้าเพื่อกระตุ้นระบบประสาท ซิวาก หรือการแปรงฟัน ท่านนบีให้ความสำคัญมากถึงขั้นกล่าวว่า หากไม่เกรงว่าจะลำบากประชาชาติ ฉันจะใช้ให้พวกเขาแปรงฟันทุกครั้งก่อนละหมาด การมีลมหายใจที่สะอาด คือมารยาทเบื้องต้นต่อคนรอบข้าง และต่อพระเจ้า บ้านสะอาด มาลาอิกะพึงใจ อิสลามกับมินิมอลลิซึม การไม่สะสมของเกินความจำเป็น ท่านนบีอยู่อย่างเรียบง่าย ห้องของท่านสะอาด และมีเพียงของที่จำเป็นครับ ระเบียบคือวินัย มัสยิดคือต้นแบบของพื้นที่ที่สะอาดที่สุด บ้านของเราก็ควรเป็นเช่นนั้น บ้านคือสถานที่ทำอิบาดะห์ครับ การกำจัดสิ่งปฏิกูล หรือนะยิส ไม่ใช่แค่เรื่องถูกผิดทางศาสนา แต่คือเรื่องสุขอนามัยขั้นสูงที่อิสลามสอนไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนครับ การดีท็อกซ์หัวใจ เราล้างหน้าได้บ่อยตามต้องการ แต่เราล้างความโกรธและความริษยาออกจากใจบ่อยแค่ไหน วิธีล้างใจ คือการอัตเตาบะห์คือการกดปุ่มรีเซ็ตของชีวิตครับ พลังของความสงบ หัวใจที่สะอาดจะนำไปสู่ความสงบหรือสกีนะ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพกายและความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง มารยาททางสังคม การไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยความไม่สะอาดของเรา เช่น การทิ้งขยะไม่เป็นที่ หรือการปล่อยร่างกายให้มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ในที่สาธารณะครับ สรุปครับ มุสลิมต้องสว่างไสว ความสะอาดภายนอกดึงดูดผู้คน ความสะอาดภายในเพื่อให้อยู่ในความเมตตาของพระองค์ พบกันใหม่ใน อี พี สามสิบ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ